ก็วันนี้นะครับพบกับผมเหมือนเดิมเอกกี้เชฟกระทะดำนะครับทำกับข้าวง่ายสไตล์ เชฟกระทะดำนะครับ วันนี้ก็นำเสนอเมนู ไข่ผัดแหนม วัตถุดิบหลักนะครับแหนม ไข่ พริกชี้ฟ้าแดง หอมหัวใหญ่มะเขือเทศ ต้นหอมผักชี อันนี้ก็เป็นพริกกระเทียม ปั่นหยาบๆครับ เริ่มผัดกันเลย ตั้งกระทะใส่น้ำมันพริกกระเทียมที่ ปั่นหยาบไว้ก็ใส่เลย ผัดให้หอมนะครับ ถ้าเกิดบางคนไม่ไม่กินเผ็ดก็ไม่ต้องใส่พริกนะครับ แต่นี้ผมชอบกินเผ็ดก็ใส่พริกมานิดหน่อย
Okay.
ผัดให้หอมเลย หอมดีแล้วก็ใส่ไข่ คนให้ไข่แตกเลยนะครับ พอไข่เริ่มเซ็ตตัวแบบนี้แล้วก็แหนมใส่เลย หอมหัวใหญ่ เริ่มปรุงรสนะครับ ซอสปรุงรสฝาเขียว ซีอิ๊วขาว น้ำตาลทราย แล้วก็ที่เด็ดของผม ผงนัว ผัดเลย ผัดให้หอมหัวใหญ่สุกเลยนะครับ หอมใหญ่เริ่มสุกแล้วก็มะเขือเทศ พริกชี้ฟ้าแดงเพิ่มสีสันและก็ความเผ็ด ต้นหอมผักชี ปิดไฟเดี๋ยวจะใส่จาน ไข่ผัดแหนมคือตัวพอรับประทานแล้วครับ ก็ หอมหอมเปรี้ยวแหนม หวานหวานเค็มๆกันเลยนะครับ ตัดเผ็ดนิดหน่อยนะครับ เพื่อป้องกันการความเลี่ยนนะครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกันเสมอมา เมนูหน้าเป็นเมนูอะไรฝากติดตามที่แฟนเพจเอกกี้เชฟกระทะดำแล้วก็ YouTube Channel เอกกี้เชฟกระทะดำด้วยนะครับผม หอมหอมก็เลยทีเดียวเมนูนี้ เมนูนี้ก็กับข้าวก็ได้กับแกล้มก็ดีนะครับผม สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ สุดยอดเลยทีเดียวจ้ะ